กมุก เนาะ น้ำไหลไหมเนี่ยน่าจะไหลมั้ง เดี๋ยวขอดูน้ำไหลนะ อ๋อไหลไหลโอเคกลัวไม่ไหล เนี่ยอันนี้มะขามป้อม ฮะ ไหนอ่ะ ออกปียัง อันนี้คือมะขามป้อมนะ คือผมชอบทานมะขามป้อมไงรู้เลยตอนไปลาวเนี่ย ที่ไปสปป.ลาวเนี่ยมะขามป้อม อะไร เจ้านายเขาให้พามาดูหักมุก หักปีละ เนี่ยหักมุกเห็นไหม เจ้านายเขาให้พามาดู เนี่ยเห็นไหม เนี่ย นะ หักมุกนะเอาไป ย่างกิน เหลืองๆอร่อยนะเจ้านายสั่งนะ เจ้านายสั่ง เนี่ยเรา อันนี้ก็คือหลักๆก็คือกล้วยนะกล้วยหลักๆเพราะว่ามันมีมูลค่าเนาะมันมีมูลค่าสามารถที่จะ ไปขายไป ให้ไปแจก ถูกใจผู้ให้สุขใจผู้รับนี่มะม่วง เนี่ยออกดอกเต็มเลย นะแต่ครั้นี้ไม่รู้ว่า สุดท้ายแล้วว่ามันจะออกสักกี่ลูกนะตอนนี้นับไว้ก่อน นับไว้เป็นหลักฐานก่อนเลย หนึ่งนะอันนี้ลูกเล็กหนึ่ง มันน่าจะขอให้รอดนะแม่ หนึ่งอันเนี้ยสอง นะ นี่ เนี่ยสองนะ สอง แล้วก็ สองสอง บางทีเขียวๆมัน สองก็คือเป็นลูกแล้วเรานับหมดอ่ะสอง อันไหนอีกเนี่ย เอ้าเมื่อกี้นี้ยังเห็นอยู่เยอะแยะเลย ยังเห็น5-6 ลูกอ่ะ สองเอ้าหายไปแล้ว อายซะงั้น <laughs> สองลูกเฮ้ย ข้างในมีรังนกด้วยนกเขามาทำรังเห็นไหม เพราะว่าเขากลางคืนเขามาอาศัยนอนหลบภัยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เขาอาศัยทำรัง เห็นปะ ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงนี่รถจอดไม่ได้เดี๋ยวต้องแต่งหน่อยละ เดี๋ยวไว้ต้องแต่งหน่อย สองลูกเอ้าทำไมตอนแรกเห็นมีเยอะอ่ะ เอาสามนี่ไง นี่ สาม ทำอย่างก็ได้ทอง คือ มันผลิดอกออกผลนะมันดีใจยิ่งกว่าได้เงินอีกนะ <laughs> มันเป็นน้ำมือเราเนาะมันเป็นน้ำพักน้ำแรงเรา สอง จำได้อยู่ฝั่งนี้มีสามนี่สาม นี่ สามครับนะ ขอให้รอดนะขอให้รอด สี่เอ้ยอยู่ข้างใน ข้างในนี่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 เดี๋ยวอันนี้น่าจะเหี่ยวตายสี่เอ้ยข้างในนี่มันหลบในนี้ได้ยังไง ต้องมีข้างในอีกอ่ะ เฮ้ย ห้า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  ห้าหก หกลูก นะ หกลูกเด็ด เด็ดมาทำไมหรอ หกลูก มีซ่อนข้างในอีกป่ะเนี่ย น่าจะมีอีกแหละที่เราหาไม่เจอ อุ้ย เดี๋ยวดอกเขาร่วง หกลูก นะ หกลูกครับนะ ใครกดไลค์กดแชร์เดี๋ยว ได้กิน สิ้นปีนี้ <laughs> หกลูก แต่เขาบอกมะม่วง ออกกินหน้าร้อนไม่ใช่เหรอ อันนี้ไม่ออกเลยให้มะม่วงอันเนี้ย ดอกเดิกไม่ออกเลยน่าจะไม่ได้น้ำอ่ะ เขาขาดน้ำเพราะว่า พอเปลี่ยนระบบสายน้ำเนี่ย น้ำเนิ้มหายหมดเลย เนาะ อันนี้อาจจะต้องรออีกสักปีหนึ่งนะอันนี้ ไม่แน่ใจเป็นมะม่วงอะไร เนาะเนี่ยกำลัง ผลิดอกออกผลกันอยู่นะครับ อันนี้ก็ปลูกพวก มะละกอ อันนี้มะละกอฮอลแลนด์เดี๋ยวจะเอา มะละกอพันธุ์อะไรนะ ที่อยู่ที่บ้านอ่ะลูกเล็กๆอ่ะพันธุ์อะไร คุณเจ้านาย พันธุ์อะไรชื่อสวยๆอ่ะจะมาปลูกอ่ะมะละกอ